ประสบการณ์การออกธุดงควัตรในป่าลึกของหลวงปู่จันทา ถาวโร ปลายปี สองห้าสี่สาม ผู้เขียนได้มีโอกาส ขึ้นไปกราบไหว้พระเกจิอาจารย์ทางภาคเหนือหลายรูป ซึ่งแต่ละรูปล้วนมีพระสงฆ์ที่เคร่งครัดต่อการปฏิบัติในแนวทางสายพระป่าของหลวงปู่มั่นภูริทัตโต การปฏิบัติธรรมในสายนี้เป็นที่ทราบกันดีว่ามีวัดปฏิบัติที่เคร่งครัดอย่างน่าเลื่อมใส หากใครจะไปหาโดยที่ไม่ได้นัดหมายกันไว้ ก่อนที่จะมาก็ไม่ค่อยจะพบ เพราะเหตุที่หลวงพ่อและหลวงปู่ทุกรูปจะไม่ค่อยอยู่ประจำวัด ท่านมักออกธุดงค์เพื่อฝึกปฏิบัติสมาธิภาวนาตามป่าตามเขา หรือตามหมู่บ้านท้องถิ่นที่กันดาร มีเรื่องเล่ามากมายจากหลวงปู่รูปหนึ่ง ซึ่งเป็นพระกรรมฐานสุปฏิปันโน ที่มีอายุเกือบแปดสิบปีแล้ว ท่านได้เล่าถึงประสบการณ์ในการออกธุดงควัตร ปฏิบัติสมาธิภาวนาในป่าที่ต้องเผชิญภัยอันตราย สิ่งลี้ลับมหัศจรรย์ เรื่องประหลาดประหลาดหลายๆเรื่อง หลวงปู่ท่านนี้คือ หลวงปู่จันทา ถาวโร แห่งวัดป่าเขาน้อย จังหวัดพิจิตร ประสบการณ์ในการออกธุดงควัตร มีอยู่ในหนังสือประวัติของหลวงปู่จันทา ซึ่งเป็นการรวมเรื่องที่ได้เล่าเรื่องให้ญาติโยม ในโอกาสสำคัญต่างๆ ผู้เขียนเห็นหลายเรื่องน่าสนุก และคงหาอ่านกันไม่ได้ง่ายๆ ใครอยากอ่านต้องไปหาท่านถึงพิจิตร เพราะไม่มีการพิมพ์จำหน่าย นอกจากจะเป็นการเผยแพร่เท่านั้น ผู้เขียนจึงได้ขออนุญาตหลวงปู่นำเรื่องราวในบางตอนมาลงเผยแพร่ ในหญิงไทยเพื่อให้เกิดประโยชน์ เป็นธรรมทานสำหรับผู้อ่านที่สนใจ ตอนหนึ่งจะเล่าต่อไปนี้คือเรื่องสวรรค์ หลวงปู่จันทาถาวโร เล่าว่าท่านเคยประสบพบเห็นและสนทนาธรรมกับเหล่าเทพยดาจากสวรรค์ว่า ปี สองห้าศูนย์หนึ่ง อาตมาได้ขึ้นไปภาวนาอยู่ที่วัดถ้ำกองเพล อำเภอหนองบัวลำพู จังหวัดอุดรธานี หรือเป็นจังหวัดหนองบัวลำพูในปัจจุบัน กับหลวงปู่ขาว อนันลโย และหลวงปู่หลุย จันทสาโร ในสมัยนั้นที่วัดถ้ำกองเพลยังขลุกขลักอยู่มาก ไม่สะดวกสบายเหมือนทุกวันนี้ แต่ก็เหมาะสำหรับการทำความเพียรมาก เข้าที่นั่งสมาธิ จิตจะได้รวบรวมได้เร็ว รวมได้ทุกขณะนั่นแหละ เมื่อไปอยู่ที่นั่น จึงต้องตั้งใจทำความเพียร ลดละด้วยการอดนอน ผ่อนอาหาร ตลอดไตรมาสสามเดือน ตั้งใจทำความเพียรอยู่อย่างนั้น อยู่มาวันหนึ่ง ในวันเพ็ญ เมื่อเดินจงกรมเสร็จแล้ว ก็ไปนั่งภาวนา อยู่ในถ้ำใหญ่ นั่งสมาธิกำหนดพุทโธ เป็นอารมณ์ของสติ ไม่นานจิตก็วาง พุทโธ แล้วจิตก็รวมลงสู่ภวังค์ภพพระอันแน่นแฟ้น อุปจารธรรมเกิดขึ้น มีแสงสว่างกระจ่างแจ้งเกิดขึ้น กลางคืนเหมือนกลางวันสว่างโล่อย่างนั้น ไม่นานมีฝูงเทพยดาทั้งหลาย มีแต่ผู้หญิงล้วนๆ รูปร่างใหญ่โตมโหฬาร สวยงาม เหมือนพระจันทร์วันเพ็ญ ถือธงแดง และธูปคนละอันมาจากฟากฟ้า มาถึงถ้ำแล้วก็เอาธงปัก จุดธูป แล้วก็พากันกราบไหว้ กราบที่หนึ่งว่า พุทโธ กราบที่สองว่า ธัมโม กราบที่สามว่า สังโฆ สรณังคัจฉามิ เสร็จแล้วก็ทำวัดเย็น จากนั้นก็สวด ธรรมจักรกัปปวัตนสูตร อนันตลักขณสูตร และอาทิตตปริยายสูตร ทั้งสามสูตรนี้ เขาเรียกว่าราชาธรรม เป็นธรรมอันยิ่งใหญ่ของศาสนาพุทธ ทั้งธรรม แปดหมื่นสี่พัน พระธรรมขันธ์ มารวมอยู่ที่นี่ทั้งหมด เมื่อสวดมนต์เสร็จแล้ว เขาก็นั่งภาวนา นานเป็นชั่วโมง สองชั่วโมง สามชั่วโมงนะ เรียบร้อยดี เมื่อเสร็จแล้ว เขาก็กราบพุทโธ ธัมโม สังโฆ แล้วเขาก็จากไป จึงได้กำหนดถามเขาว่า โยม มาจากสถานที่ใด เขาก็ว่า ท่านอาจารย์ พวกดิฉันมาจากเมืองสวรรค์ มาที่นี่เพื่อประโยชน์อะไรหรือโยม เขาก็ตอบว่า มาบูชาแก้วทั้งสามประการนะท่าน บูชาเพื่อประโยชน์อะไร เพื่อบำเพ็ญกุศลนะท่าน พระแก้วพุทโธ แก้วธัมโม แก้วสังโฆนั้นเป็นบุญกุศลอันยิ่งใหญ่ในการบูชาด้วยดอกไม้ ธูปเทียน และของหอม ถามเขาไปอีกว่า อยู่บนสวรรค์ไม่ได้บำเพ็ญหรือโยม บำเพ็ญอยู่ บำเพ็ญอยู่เหมือนกัน แต่ได้รับผลน้อย ไม่ได้มากเหมือนอยู่เมืองมนุษย์ ในเมืองมนุษย์ทำน้อยได้มาก ทำมากก็ยิ่งได้มาก เพราะเป็นสถานที่สำคัญสำหรับบำเพ็ญกุศล จะไปสวรรค์หรือพรหมโลก ก็ต้องมาบำเพ็ญในเมืองมนุษย์นี้ก่อน จะไปนิพพานพ้นทุกข์จากโอคสังขาร ก็ต้องมาบำเพ็ญบุญในศาสนาพุทธ ในเมืองมนุษย์นี่เสียก่อน จึงจะได้ นอกจากนั้นไม่มี ในสมัยพระเจ้ากัสสโปโนน ยุคศาสนาของพระเจ้ากัสสโป พวกข้าพเจ้าทั้งหลาย เป็นหญิงชาวบ้าน พากันปฏิบัติ ประพฤติวัดปฏิบัติทั้งสีแก้วทั้งสาม ให้สว่างไสวรุ่งโรจน์ทั้งกลางวันกลางคืน ด้วยการเดินจงกรมบูชาแก้วทั้งสามดวงนี้ แก้วพุทโธ แก้วธัมโม และแก้วสังโฆ ทำอยู่อย่างนั้นเป็นใน ไม่ลดละ ส่วนแต่เป็นบุญเป็นกุศลทั้งนั้น ทานก็เป็นกุศล สิ่งใดที่ให้แก่สมณชีพ ก็จะกลายเป็นของทิพย์ ไปรอคอยอยู่บนสวรรค์นั้นทั้งหมด ฉะนั้นเมื่อพวกข้าพเจ้าไปเกิดบนสวรรค์ก็มีแต่ความสุขสำราญเป็นผลการประพฤติปฏิบัติธรรมกันมาเป็นสองหมื่นปีในสมัยศาสนาพระเจ้ากัสสโป ผู้คนอายุยืนสองหมื่นปีนะท่าน พวกเทพพยดาเหล่านั้นล้วนมีแต่รูปร่างสูงใหญ่สวยงามมีผิวสีขาวเหลืองแดงไว้ผมยาวใส่สายสร้อยรอบตัวนุ่งผ้ายาวครึ่งแข้ง เหมือนเป็นคนโบราณเวลาเดินก็งามพูดก็งามเมื่อเปรียบเทียบกับมนุษย์แล้วไกลกันเหมือนฟ้ากับเหวนะ จากนั้นเขาก็ฝากธรรมะว่า ท่านอาจารย์ขอได้โปรดแนะนำพร่ำสอนญาติโยมทั้งหลายให้พากันบำเพ็ญทานศีลภาวนาบำเพ็ญสมถกรรมฐานวิปัสสนากรรมฐานคือสมาธิปัญญามรรคแปดโพชฌงค์เจ็ดและพากันเดินจงกรมฝึกจิตอบรมจิตสอนจิตให้มันดีนั่งสมาธิภาวนานั่นแหละจะเป็นบุญกุศลอันยิ่งใหญ่ เหมือนดังที่พวกข้าพเจ้าทำอยู่อย่างนั้นสองหมื่นปี เมื่อสิ้นลมแล้วเหมือนกับว่านอนหลับแล้วก็ตื่นขึ้นฉะนั้นเสร็จแล้วเขาก็ลาจากไป ปลิวขึ้นสู่อากาศเหมือนกับนุ่นต้องลม ปลิวเข้าสู่กลีบเมฆหายไปเลยขณะที่สนทนากันนั้นลืมถามไปว่า พวกเขาเหล่านั้นมาจากสวรรค์ชั้นไหน ได้ถามแต่ว่าทำไม จึงมีแต่เทพพยดาไม่เห็นมีเทพบุตร เขาก็ตอบว่า เมื่อครั้งที่พวกข้าพเจ้าเป็นมนุษย์ได้บำเพ็ญทานศีลภาวนานั้นไม่มีพวกผู้ชายไปบำเพ็ญด้วย ดังนั้นเมื่อไปเกิดบนสวรรค์ก็ไม่มีเทพบุตรนั่นแหละ ทำอย่างไรก็ได้ผลเช่นนั้นรุ่งเช้าไปทำกิจวัตรหลวงปู่ขาวท่านก็ถามว่าเมื่อคืนภาวนาเห็นอะไรบ้างอาตมาตอบว่าหลวงปู่ครับผมตั้งศาสตร์แล้วว่าจะไม่นอนทั้งกลางวันและกลางคืน เมื่อคืนนี้ภาวนาแล้วจิตสงบ เห็นสาวสวรรค์ลงมาจากสวรรค์ในราวหกสิบคนมีรูปร่างสูงใหญ่สวยงามถือธงแดงและธูปลงมาคนละอัน เอามาปักไว้หน้าถ้ำแล้วก็พากันไหว้พระสวดมนต์จบแล้วก็นั่งภาวนาเสร็จแล้วก่อนที่เขาจะจากไปได้ถามเขาว่ามาจากไหนเขาก็ตอบว่ามาจากเมืองสวรรค์ หลวงปู่ขาวอนาลโยท่านก็ว่า ปัจจตัง จะรู้เห็นเฉพาะผู้ปฏิบัติใครปฏิบัติผู้นั้นก็จะรู้เห็นเอง แต่ถ้าปฏิบัติแล้วจิตไม่สงบก็ไม่เห็น เมื่อจิตสงบลงสู่อุปจารธรรม แล้วก็จะเห็นได้ เพราะจิตเข้าสู่ภพเดียวกับพวกเขาเหล่านั้น นั่นแหละก็เห็นจริงแจ้ง ชัดประจักษ์ว่า สวรรค์นั้นมีจริง ถึงแม้จะไม่ได้ไปเห็นเมืองสวรรค์ แต่ก็ได้เห็นนางเทพธิดาทั้งหลายเหาะลงมาจากฟ้า ลงมาไหว้พระสวดมนต์ และนั่งภาวนาอยู่ที่วัดถ้ำกลองเพลนั้น